สาหร่าย ผัก กิมจิ กุ้ง ตัวใหญ่ๆอวบๆซีฟู้ดราดเหมือนเดิม มาครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน ใส่เข้าไป ใส่ไปใส่กิมจิเข้าไป ใส่พริกเข้าไป พริก แซ่บแน่นอน ขาดไม่ได้ยังไงต่อซีฟู้ดครับ โอ้โห ซีฟู้ดจุกๆมาแซ่บมหาศาลน้ำปังปอนครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนครับผมมาพี่น้องมาปังปอนมาคือเก่าครับผมได้เมนูแซ่บๆน้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งดองเกาหลีนะครับผมพี่น้องกุ้งดองเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเองนะครับน้ำจิ้มก็ตุ้ยๆเลย ตำเองบ่ได้เอาไปปั่นเด้อพี่น้องเพราะว่าคันตำมันจะได้ความหอมมากกว่ากันนะครับผมพี่น้อง ขออนุญาต จัดไปเลยคำแรกโอ้โห บ่ได้กินโดนบ่ได้กินโดนใส่สาหร่ายไปนี่ ใส่กุ้งไป นะครับผมกุ้ง แซ่บบอกเลยแซ่บแซ่บก็น้ำจิ้มพร้อมแหละอืม โอ้โห นี่ อืมเห็นบ่พี่น้อง ใส่เข้าไป จิ้มเด็ดๆครับ อืม กิมจิ ครับ รสแซ่บพี่น้อง สาหร่าย ผัก กิมจิ กุ้ง ตัวใหญ่ๆอวบๆซีฟู้ดราดเหมือนเดิม มาครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน อืม แซ่บ อร่อย ใจหน่อยพี่น้อง เบิ่งหัวกุ้ง ลองแกะแบบดูว่า หัวนี่กับมันมันมันมีมัน มันกุ้งพี่น้อง อันนี้ปอแกะไว้เรียบร้อยซื่อแต่ปอจะมาแกะแบบมันให้เบิ่งนำ โอ้โห เอาเบิ่งมันนำ อู้นะ <laughs> อื้อหือ แล้วก็ใส่ ซีฟู้ด โอ้โห ด้วยซีฟู้ด อื้อหือ มันแซ่บๆมันปอนเด้อ อันนี้น้องไอทำให้ โอ้เป็นเหตุแซ่บอีหลีบ่เค็มบ่หยังเลยหอม กิมจิไปด้วย กุ้งกระเด้งๆดองไว้เป็นอ่าอาทิตย์แล้วหัวใจสิมากินยังแซ่บคือเก่าพี่น้องบอกเลย ผู้ใดอยากให้เฮ็ดให้เบิ่งคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะให้น้องไอดองให้เบิ่ง ใส่พริกไปนี่ ซีฟู้ดจัดๆโอ้โหมา อืม เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง <laughs> ได้แต่น้ำผม อร่อยอร่อย อร่อยเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม กระเทียม พริกรากผักชี เขียวๆเผ็ดๆ อืม สังเกตเบิ่งรากผักชีตำบ่แหลก หอมพี่น้อง อืม ถ้าปั่นมันจะไม่มีความหอมแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวเดี๋ยวจะพูดมา อืม โอ้ยพี่น้องไข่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  ไข่อีกแล้วพุ่นน่ะ อู้มันมัน ขออนุญาตดูด อื้อหือ แซ่บ มันจะมีความ ออกนัวๆแต่บ่เข้มนะมันนัวแซ่บนะพี่น้องอืม เพิ่นเฮ็ดจั่งใดของเพิ่นวะ เดี๋ยวสิให้เพิ่นมา มาบอกพี่น้อง ใส่ไป ผู้ใดน้ำลายแตกอะขออภัยด้วยพี่น้องเด้อของแซ่บเนาะ ผักชีนี่รากผักชี แซ่บเลยบอกเลยนะ อร่อย อืม อืมไข่มัน ผมบอกเลยนะพี่น้องว่า ฉันมีน้ำมีฟองนะ จวด สายเกาหลีสายกุ้งเนี่ยต้องจัดพี่น้องอืม ต้องจัด ส่งท้ายส่งท้ายแซ่บๆส่งท้ายแซ่บๆ ใส่เข้าไป ใส่ไปใส่กิมจิเข้าไป ใส่พริกเข้าไป พริก แซ่บแน่นอน ขาดไม่ได้ ยังไงต่อซีฟู้ดครับ โอ้โห ซีฟู้ดจุกๆ มา แซ่บมหาศาลน้ำปังปอนครับพี่น้อง อร่อย เมนูนี่ถึงใจแห้งพี่น้องครับผมโดนๆกินเทือนะครับผมพี่น้องนานๆถึงจะกิน อ่าคือแบบน้องไอซ์เพิ่นดองไห้นะครับผมภรรยาปังปอนดองไห้นะครับผม แซ่บบอกเลยบ่มีทีติเลยนะครับผมปานเสือเอาอยู่ตามเป็นกองเป็นกองนะแซ่บเลยแหละ แล้วก็หอมนำหอมนำถ้าใครสนอยากแบบว่าอยากให้น้องไอซ์ทำให้ดูก็ คอมเมนต์เอาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เดี๋ยวสิบอกเพิ่นเห็นให้เบิ่งถ้ามีคนอยากเบิ่งนะครับ ปังปอนก็จะล่ากับเมนู กุ้งดองเกาหลีน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆเลยนะครับผมแกบก็กิมจิ สาหร่ายแซ่บๆน้ำกันครับผมพี่น้องจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ปังปอนด้วยครับผมพี่น้องขอตัวลาไปก่อนพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ